สวัสดีครับ ก็มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับในช่วงรู้กฎหมายใน5นาทีกับทนายอานนท์ วันนี้ก็เป็นช่วงกำลังพักเที่ยงเป็นช่วงตรุษจีนนะครับหลายท่านก็กำลังอร่อยกัน วันนี้ก็อยากมาให้ความรู้ด้านกฎหมายนะครับเกี่ยวกับเรื่องการใช้ป้ายทะเบียน การเอาป้ายวงกลมไปซีล็อก ซึ่งตัวนี้ปัญหามันเกิดขึ้นเยอะนะครับ โดยเฉพาะในช่วงนี้มันมีปัญหากันคือ FC เข้ามาถาม คือตัวเขาเนี่ยเอาป้ายวงกลมเนี่ยไปถ่ายเอกสารนะครับแล้วก็นำไปใช้กับรถอีกคันหนึ่ง ปรากฏว่าหลังจากที่ใช้ไปเนี่ยมันก็มีกลุ่มบุคคล ที่อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาเข้ามารอเลย คือในส่วนข้อเท็จจริงตอนนั้นคือเข้าไปเที่ยวห้างนะครับก็มีซีล็อกป้ายวงกลมไปติดไว้ที่หน้ารถ หลังจากไปเที่ยวห้างกลับมาปรากฏว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจไปยืนรอที่รถเลยนะครับ แต่ในส่วนข้อเท็จจริงรายละเอียดผมจะไม่ก้าวเข้าไปลึกหรอก แต่ผมดูแล้วว่าไอ้ความที่เรารู้เท่าไม่ถึงการเนี่ย เอาป้ายวงกลมไปถ่ายเอกสารแล้วไปติดรถ นะครับอาจจะเป็นช่องทางให้กลุ่มบุคคลซึ่ง ไม่ประสงค์ดีนะครับนำไปใช้ในการหากิน นะ ไอ้ความรู้เท่าไม่ถึงการเราในวันนี้ผมก็เลยจะมาสอนสักนิดนึงมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการปั๊มป้ายทะเบียนและการนำป้ายวงกลมไปถ่ายเอกสารแล้วนำมาใช้ นะครับ ในเรื่องกฎหมายในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการใช้เอกสารนะการปั๊มการซีล็อกป้ายวงกลมเนี่ย ความผิดที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยจะอยู่ในประมวลกฎหมายอาญานะในมาตราที่264นะครับว่าผู้ใดทำปลอมเอกสารขึ้นทั้งฉบับหรือแต่ส่วนหนึ่งส่วนใดตัดทอนข้อความแก้ไข นะซึ่งตรงนี้ระวางโทษจำคุกไม่เกิน3ปีหรือปรับไม่เกิน 60,000 บาท แต่ส่วนความผิดที่2คือมาตรา265ผู้ใดปลอมเอกสารสิทธิ์หรือเอกสารราชการต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่6เดือนถึง5ปี ตัวนี้ป้ายทะเบียนรถเล่มทะเบียนป้ายวงกลมน่าจะเป็นเอกสารราชการ นะเข้าข่ายโทษระวังโทษจำคุกตั้งแต่6เดือนถึง5ปี ทำไมโทษผมถึงว่าหนักกว่า เพราะว่าในกรณีโทษจำคุกไม่เกิน3ปีศาลท่านอาจจะลงโทษตั้งแต่1ปี2ปี อาจจะตั้งแต่1เดือนก็ได้อะตั้งแต่1วัน1เดือนไปจนถึง3ปี แต่ในกรณีปลอมเอกสารสิทธิ์หรือเอกสารของทางราชการเนี่ยจะระวังโทษจำคุกตั้งแต่6เดือนถึง5ปี ซึ่งโทษหนักกว่ากัน ในโทษความผิดฐานนี้คือกฎหมายบังคับให้ศาลตัดสินเริ่มต้นได้ที่6ปีไอ้6เดือน ไปจนถึง5ปีเห็นไหม แสดงว่าโทษจะหนักกว่ากันเพราะสตาร์ทที่6เดือน แต่ถ้าจำคุกไม่เกิน3ปีสตาร์ทตั้งแต่1วันไป ทีนี้ความผิดยังไม่จบอยู่แค่นั้นจะมีความผิดตามมาตรา268นะครับ มาตรา268ก็คือผู้ใดใช้เอกสารอันเกิดจากการกระทำตามความผิดตามมาตรา264 265หรือ267ในประการที่น่าจะเกิดความเสียหายต่อผู้อื่นหรือประชาชนต้องระวังโทษดังที่บัญญัติไว้ในมาตรานั้นๆก็มาตราตัวนี้เป็นมาตราที่กันอีกทีหนึ่งว่าคุณอ้างว่าคุณไม่ได้ทำ แต่คุณนำ เอกสารซึ่งเกิดจากการกระทำในความผิดฐานนั้นมาใช้ กฎหมายก็ต้องถือว่าคุณรับโทษในสถานเดียวกัน เหมือนรับของโจรสังเกตไหม รับของโจรถึงเราจะไม่ได้เป็นคนขโมยแต่เรารู้ว่าเป็นทรัพย์ที่เกิดจากการขโมยมาคุณยังไป รับทรัพย์นั้นไว้ซื้อไว้ช่วยปกปิดซ่อนเร้นจำหน่ายจ่ายโอนเหล่านี้โทษเท่ากันทุกอย่าง กับข้อหาลักทรัพย์ รับของโจรกับลักทรัพย์โทษเท่ากันเป๊ะเลยฉะนั้นระวัง อ่ะผมไม่อยากพูดนอกเรื่องเอามาเรื่องของการปลอมเอกสารกันก่อนนะครับ เมื่อกี้ผมได้อ่านให้ฟังแล้วนะครับในความผิดฐานปลอมเอกสารและใช้เอกสารปลอม264เป็นการปลอมเอกสาร265ปลอมเอกสารราชการโทษหนักขึ้น268เป็นการนำเอกสารที่เกิดจากการปลอมดังกล่าวไปใช้ต้องรับโทษเสมือนความผิดฐานนั้นๆนะครับ ทีนี้เกี่ยวกับความผิดในเรื่องนี้นะครับก็จะมีฎีกาซึ่งกำหนดไว้นะครับ เดี๋ยวนะผมดูฎีกาให้นิดนึงจะได้ชัดเจน เกี่ยวกับเรื่องนี้จะมีฎีกากำหนดไว้นะครับ เป็นฎีกาที่ 2241/23 นะครับเกี่ยวกับเรื่องการที่ว่านำป้ายปลอมไปใช้แทน คือปกติป้ายปลอมเนี่ยถ้าเกิดว่ามันตกหาย แต่เราไปปั๊มที่ร้านเพื่อนำมาใช้กับรถคันที่ตกหายเนี่ยไม่มีความผิด นะครับ แต่ถ้าเราเอาป้ายที่ปั๊มตัวนั้นเนี่ยเอาไปใช้กับรถคนอื่น รถคันอื่นซึ่งมีหมายเลขเครื่องและหมายเลขทะเบียนไม่ตรงกัน คุณจะมีความผิดฐานปลอมเอกสารทันทีและใช้เอกสารปลอมทันที นะครับตามฎีกาที่ 2241/23 นะครับ2523แต่ฎีกาเต็มเนี่ยผมจะคงไม่อ่านให้ฟังหรอกนะครับเพราะว่ามันอาจจะใช้เวลานิดนึง นะ แต่ผมจะเอาเป็นผู้คร่าวๆให้ฟังนะครับคือฎีกาตัวนี้คือหมายเลขทะเบียนรถคันหนึ่งนะครับ ซึ่งได้ทำไว้เป็นป้ายทะเบียนซึ่งไม่ได้ทำจากขนส่ง ต่อมาปรากฏว่านำป้ายตัวนี้ไปติดอีกคันหนึ่งนะครับซึ่งไม่ใช่ตามเลขทะเบียนตัวนั้น ก็จะเข้าข่ายมีความผิดแต่ฎีกาบอกว่า ป้ายทะเบียนที่จำเลยทำขึ้นนั้นหาได้นำไปใช้กับรถยนต์คันของตนที่ได้รับอนุญาตไม่หากแต่นำไปใช้มากับรถหมายเลขทะเบียนคันอื่น คันของกลางโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายผู้อื่นหรือประชาชนจำเลยจึงกระทำความผิดฐานปลอมและใช้เอกสารปลอม ปั๊มแล้วไม่ใช้ในรถคันนั้น นะครับนี่ไง ฎีกาตัวนี้ยังบอกเลยว่า แต่โดยทางปฏิบัติหากทางการยังไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนให้ก็อนุโลมให้ถือว่าเป็นป้ายทะเบียนโดยชอบไปก่อน นะครับก็คือป้ายมันตกหายแต่คุณไปปั๊มตามฎีกาตัวนี้นะป้ายตกหายแต่คุณไปปั๊ม ศาลฎีกาท่านบอกว่าป้ายตัวเนี้ยที่ปั๊มมาเนี่ยสามารถนำมาใช้ในรถของมันแท้ๆเนี่ยได้โดยอนุโลมในระหว่างที่รอเจ้าหน้าที่ขนส่งออกป้ายอันใหม่ให้ แต่การที่คุณนำป้ายทะเบียนที่ปั๊มแล้วไปใช้อีกคันหนึ่งซึ่งไม่ใช่ของมันที่แท้จริงเนี่ยจะมีความผิดฐานปลอมเอกสารและใช้เอกสารปลอม ฎีกาที่ 2241/2523 ฟันธงไว้ชัดเจน ฉะนั้นไอ้ที่เรามีความผิดว่าเฮ้ยป้ายตกหายแต่ไปปั๊มป้ายมาใช้ก่อน เฮ้ยผิดหรือเปล่า มันก็เหมือนมีความผิดถูกไหมเพราะคุณปั๊มขึ้นมาน่ะมันไม่มีตาขนส่ง แต่ฎีกาตัวนี้บอกว่าถ้าคุณนำป้ายตัวนี้ไปใช้คันของมันแท้ๆไม่มีความผิดฐานปลอมเอกสารเพราะศาลฎีกาบอกว่า สามารถนำไปใช้กับรถคันนั้นได้โดยอนุโลมให้ถือว่าเป็นแผ่นป้ายทะเบียนโดยชอบแต่จะนำป้ายทะเบียนของกลางไปใช้กับรถยนต์คันอื่นหาได้ไหม หาได้ไหมเป็นภาษาโบราณครับบ้านเราคือ หาไม่ได้นะครับหาได้ไหม เป็นคำที่เพราะนี่แหละเขาเรียกว่าสำนวนนะครับแต่บ้านเราบอกว่าบอได้ ฉะนั้นปั๊มมาต้องใช้เฉพาะคันมันเท่านั้นนะครับ อ่ะมาดูอุทาหรณ์ฎีกาอีกตัวหนึ่งนะครับ ป้ายปลอมนำไปติดกับรถอีกคันหนึ่งไม่ได้ฎีกา 2457/2524 เหมือนกับฎีกาเมื่อกี้เลยฎีกา2ตัวยันเลยว่าป้ายปลอมสามารถใช้ได้เฉพาะรถคันนั้นหมายเลขทะเบียนนั้นเครื่องหมายเครื่องและคัสซีตรงกับ ป้ายทะเบียนคันนั้นสามารถใช้ได้โดยอนุโลมแต่จะนำไปใช้กับรถคันอื่นไม่ได้ นะครับ ทีนี้ก็ยังมีฎีกาอีกว่าการที่เรานำป้ายทะเบียนรถแท้ๆเนี่ยทั้งป้ายทะเบียนทั้งป้ายวงกลมจากรถคันนี้ออกโดยขนส่งเนี่ยไปปิดคันอื่น ไปใช้คันอื่น ถามว่ามีความผิดไหม นะครับมีไหม ไม่มีนะครับฎีกาที่ 3078/2525 ระบุเลยว่าการนำป้ายทะเบียนรถที่แท้จริงนะครับไปติดรถอีกคันหนึ่งไม่ถือเป็นการปลอมเอกสารและใช้เอกสารปลอมแต่อย่างไร ต่างกันไหมงงไหม ฟังทันไหม ป้ายขนส่งแท้ๆที่ออกมานะสมมติว่าติดรถคันนี้ แต่เราเอาป้ายแท้ป้ายวงกลมแท้ไปติดรถอีกคันหนึ่ง จะหาว่าเราใช้ป้ายปลอมก็ไม่ได้ปลอมเอกสารก็ไม่ได้ปลอมป้ายวงกลมก็ไม่ได้เพราะป้ายตัวนั้นออกโดยสำนักงานขนส่งเพียงแต่คุณใช้ติดคัน ใช้ผิดคันโทษนะครับ ไม่ถือว่าเป็นคุณปลอมเอกสารหรือใช้เอกสารปลอมเพราะเอกสารตัวนั้นออกจากสำนักงานขนส่งที่แท้จริงเป็นเอกสารราชการ เห็นไหม นิดเดียว แต่จริงๆผมก็ไม่อยากจะสอนการใช้เทคนิคในการหลีกเลี่ยงกฎหมายหรอกนะครับแต่เพียงแต่วันนี้ที่ผมมาให้ความรู้คือไม่อยากที่จะให้ความบกพร่องเล็กๆน้อยๆเรานำพาเราไปสู่การติดคุกติดตาราง นะ ฉะนั้นป้ายถ้าปั๊มมาสามารถปั๊มได้อยากให้รู้จริงปั๊มมาเลยไม่ผิดแต่คุณอย่าใช้ผิดคัน แต่ถ้าคุณจะใช้ผิดคันจริงๆคุณอย่าไปปั๊มอย่าเอาไปป้ายปั๊มมาใช้ คุณก็ใช้เฉพาะป้ายที่แท้จริงอาจจะใช้ผิดคันคุณก็อาจจะโดนแค่แจ้งข้อหาว่าใช้รถไม่จดทะเบียนใช้รถไม่ต่อภาษีแค่นั้นโทษจะเบากว่ากัน ไอ้ที่ปั๊มมา999รวย อย่าไปสะออนอย่าไปสนใจนะครับไอ้นั่นจะนำพาหายนะมาสู่เรา ป้าย999รวยมันมีไหม ป้ายอะไรมันจะสวยขนาดนั้นเวิร์นเวอร์ แต่ครับ999รวยนะ เหล่านี้คนที่ติดนี่คือจะผิดทั้งว่า1ป้ายแม้นจะไม่มีป้ายที่แท้จริงคุณไปทำปลอม แล้วไปติดป้ายติดทะเบียนรถซึ่งไม่มีหมายเลขเครื่องตรงหมายเลขคัสซีตรงถือว่าคุณปลอม ถึงจะเป็นรถคุณที่แท้จริงอีกคันหนึ่งแต่คุณปั๊มแล้วมาใส่รถอีกคันหนึ่งคุณก็ผิดฐานปลอม เอาล่ะ ทีนี้มาดูการทำป้ายวงกลมนะครับ ป้ายวงกลมเวลาเราถ่ายเอกสารและก็นำไปติดรถของตัวเองนะครับการติดรถซึ่งแสดงเครื่องหมายถูกต้องตรงกับป้ายวงกลมเนี่ยมันจะไม่มีความผิดนะครับแต่คุณอาจจะผิดแค่การที่คุณไม่แสดงเครื่องหมาย การเสียภาษีที่หน้ารถนะครับตามพระราชบัญญัติขนส่ง นะครับพระราชบัญญัติจราจรทางบกขอโทษนะครับ นะจะมีความผิดตามมาตรา 11 นะครับกำหนดให้คุณต้องแสดงป้ายการเสียภาษีและต้องแสดงป้ายเครื่องหมายให้ครบถ้วน ถ้าคุณซีหลอกมาแต่คุณไปปิดนะครับถือว่าคุณไม่แสดงหลักฐานการเสียภาษีหรือเครื่องหมายการเสียภาษีคุณก็จะมีความผิดตามข้อ 4 นะครับเครื่องหมายแสดงการเสียภาษีประจำปีให้ติดที่ด้านในของกระจกกันลมด้านหน้ารถโดยหันข้อความด้านหน้าเครื่องหมายเสียภาษีประจำรถออกไปด้านนอกรถเว้นแต่รถจักรยานยนต์รถพ่วงรถบดถนนรถแทรกเตอร์รถใช้งานเกษตรเหล่านี้คือไม่ต้องหันออกไป แต่ให้ติดในที่ที่สามารถมองเห็นได้ เห็นไหมชัดเจนไหม ป้ายวงกลมคุณไปซีหลอกมาไปถ่ายเอกสารมาแล้วคุณเอาไปติดในรถคันนั้นแต่คุณเก็บตัวจริงไว้ย่านหายย่านถือฝนย่านเปื่อยคุณจะมีความผิดแค่ ใช้รถไม่โดยไม่แสดงเครื่องหมายแสดงการเสียภาษี แต่ถ้ากรณีคุณซีหลอกมาไอ้รถคันนี้คุณซีหลอกแต่คุณเอาไปติดอีกคันนึงนะครับซึ่งไม่ใช่คันของมัน ตัวนี้กฎหมายเอาเรื่องเลยนะครับโทษหนักด้วยถือว่าเป็นการปลอมแปลงเอกสารราชการและใช้เอกสารราชการปลอม นะอย่าไปทำ แต่ผมก็เคยมีความคิดนะบอกโอ้ยถ้าใช้ตัวจริงเกิดปัญหาเฮ้ยจะไปขอยังไงวะขอได้ไหมเขาจะออกให้ไหมเหล่านี้เอาตัดปัญหาเอาของจริงเก็บไว้ซีหลอกเอกสารไปติด นะครับตัวนี้ถ้าติดคันของมันไม่มีปัญหา แต่ถ้าบังเอิญเอาไปติดคันซึ่งไม่ใช่ของมันเนี่ยเกิดเรื่อง โทษหนักนะครับจำคุกตั้งแต่6 เดือนถึง5 ปีเหล่านี้ แล้ว บังเอิญว่าคดีนี้ลูกความที่โทรปรึกษาผมก็โดนลักษณะเดียวกันไปซีหลอกป้ายวงกลมแต่ไปติดอย่างเงี้ยครับ ทีนี้ไอคนที่พบเห็นเนี่ยโดยเฉพาะอาจจะเป็นตำรวจหรือไม่ใช่ตำรวจก็แล้วแต่ อาจจะใช้เป็นช่องทางหากิน แบบเคสที่โทรปรึกษาผมเนี่ยไปรอเลยนะ เห็นป้ายปลอมไปยืนรอที่รถเลยเขาจะเล่นน่ะ นะ คือป้ายขนส่งปลอมเคยสังเกตไหมไอตัวไอเขาเรียกอลูมิเนียมมันอ่ะมันจะใสๆนะครับสามารถที่จะตรวจสอบได้แต่เวลาเราซีหลอกมาไอป้ายเงินตัวเนี้ยมันจะด้านลงนิดนึงมันจะเป็นเหมือน inkjet สีเข้าใจไหมครับ เวลาคนที่เขาดูเป็นเนี่ยเขาจะไปรอเอาท่านเลยขี่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยเขาเห็นปั๊บเขาไปยืนรอที่รถเลยพอกลับมาเขาชาร์จทันทีนำส่ง สถานีตำรวจทันที เหล่านี้แต่ผมก็ไม่โทษใครนะว่าจะเป็นตำรวจไหมหรือเป็นพวก ไม่หวังดีไหมหรือพวกแอบอ้างไหมเหล่านี้ ก็ขอให้ระมัดระวังกันให้ดีนะครับเพราะอาจจะเป็นช่องทางหากินของบางกลุ่มบางพวกที่ไม่ประสงค์ดี นะ ทีนี้ในส่วนของการใช้ป้ายนะผมจะสรุปให้นิดนึง ป้ายทะเบียนที่ปั๊ม ป้ายวงกลมที่ถ่ายเอกสารซีล็อกสามารถใช้ได้เฉพาะรถคันนั้น ให้ถือว่าใช้ได้เป็นการชั่วคราว แต่การไปปั๊มเล่มทะเบียนซีล็อกเอกสารซีล็อกป้ายวงกลมไปใช้รถอีกคันหนึ่ง คุณจะโดนตามมาตรา265และ268ฐานปลอมแปลงเอกสารราชการและใช้เอกสารปลอมนะครับ ยังไงซะถ้าป้ายตกหายเราก็รีบไปแจ้งขนส่งขอป้ายใหม่ดีกว่า เพราะบางครั้งเขาเห็นช่องทางหากินคุณอาจจะเสียเวลาอาจจะถูกยึดรถเพื่อตรวจสอบเหล่านี้ นะมันก็อาจจะทำให้เราเสียเวลา นะครับ ก็หวังว่าที่ผมสอนหรือให้ความรู้ในวันนี้คงจะเข้าใจกันไม่มากก็น้อยนะอย่าทำเป็นเล่นกันคือผมก็เข้าใจแล้วว่าไม่อยากใช้ป้ายแท้ไปซีล็อก เอาตัวจริงเก็บไว้เอาตัวที่ซีล็อกมาไปติดที่กระจกเหล่านี้ก็จะโดนแค่ความผิดฐาน ไม่แสดงเครื่องหมายการเสียภาษี แต่บังเอิญว่าคุณไปซีล็อกอีกคันนึงแล้วไปใช้อีกคันนึงหนัก ปั๊มอีกคันนึงไปใช้อีกคันนึงหนัก ฉะนั้นการปั๊มการซีล็อกเหล่านี้ให้ใช้อยู่เฉพาะรถคันนั้นอย่าเอาออกนอกคันเด็ดขาด แล้วการที่ใช้รถโดยที่เอาทะเบียนแท้ป้ายวงกลมแท้ไปติดอีกคันหนึ่งเหล่านี้ก็ไม่ถือว่าเป็นการปลอมเอกสารราชการแต่คุณอาจจะมีความผิดฐานใช้รถโดยไม่แสดงเครื่องหมายไม่แสดงป้ายเหล่านี้ก็จะผิดตามพรบจราจรทางบกนะซึ่งโทษก็ไม่ได้หนักหนาอะไรอาจจะมีแค่โทษเปรียบเทียบปรับนะครับ สำหรับวันนี้ก็ผมก็ได้มาให้ความรู้ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงตรุษจีนนะครับก็ขออวยพรนะครับซินเจียอยู่อีซินนี้หดใช้นะครับขอให้ทุกคนคิดหวังสิ่งใดให้สมปรารถนาค้าขายร่ำรวยเนื่องในวันตรุษจีนนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่อยู่เป็นเพื่อนกันจนจบรายการ ก็ติดตามไลฟ์สดของผมให้ความรู้ด้านกฎหมายทาง Facebook อานนท์เชื้อสัตตบงกชอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่อยู่เป็นเพื่อนกันนะครับขอให้มีความสุขตรุษจีนนะครับสวัสดีครับ